ว้าย
เฮ้ย โอ้รถไฟฟ้าเสียงแปลกๆเนาะโอ้เสียง
เดี๋ยว
คล้ายๆ MP07 เหมือนกันนะเนี่ย อู้ท่อเดิมเหรอครับเนี่ย
ก็เดิมครับ
โอ้โห Forza 750 นะครับ
คิดอยู่ มันมันใช้เดินทางไม่เหมือนกันไง Forza XA
ใช่ ผมผมเลยว่า เอาอย่างนี้ พี่ตั้งโจทย์ให้ผมเลยผมจะตอบให้
บอกก็นุ่มมากเลยนะครับ
มันเที่ยวธรรมชาติซะมากกว่า เข้าป่าเข้าเขาน่ะ
ถ้าพี่ชอบไม่อ่ะอ่ะ
ก็เลยคิดว่าเป็น XA
เอาเป็นว่าตัวเองถ้าตัวเองชอบแบบไหน
ไม่ไม่ถามเออถามเมีย
โอ้โหยางไปซัดมาแล้วมั้งเนี่ย
เออถามคนซ้อนใช่
เมีย
เปื่อยหมดแล้ว
อันนี้โจทย์หลัก โจทย์
เมีย
ยางเปื่อยหมดแล้ว
หลักพี่ละ
เมียเมียให้สองทาง
อันนี้ไปขี่ในสนามช้างมาครับ
อ๋อว่าอยู่ครับ
ไม่พี่แดดมันร้อน
เฮ้ยต้องสม feel เหมือนเกงในคอยัดข้อมือสองร้อยกว่า
พี่ท่านสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบดูนะครับ
อีนี่
อันนี้ Forza เจ็ดห้าศูนย์
สองสามแปดนะพี่
ฮายคิดว่าขับ คิดว่าสักขับเส้นแปดร้อยแล้วกันสองร้อยสี่สิบ
โหทรงมันวัยรุ่นมากเลยเนาะ จัดทรงสักหน่อยใส่ท่อ
อ๋อขับเดิม
เบอ ร์
โหมดมีอันนี้ sport rain เอ่อ user หนึ่ง
ตั้ง
user สอง standard ถ้า XA จะมี gravel ให้อีก
อืม
อะอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรบ้างครับตัวเนี้ย
ปิด ปิดเปิด อันนี้ปิดอย่างเดียว
ปิด
ล็อกคอก็คือล็อกซ้ายแล้วก็บิดดันลง
อ๋อปิดอย่างเดียว
แต่ถ้าเวลาเปิดก็พวก
อ๋อ
กดทีเดียว
สตาร์ทใช่ครับ
เฮ้ยเหมือนรถยนต์เลยนะเนี่ย
ใช่ครับเป็นกุญแจ keyless ครับ
โอ้เรือนไม้ดูดิ
ดัน Forza ขึ้นมา
เรือนไม้อย่างสวยเลย
XA หรือ Forza ดีวะ
ถ้าถามเมียผมว่าเมียเอา Forza
เออ Forza น่าจะเหมาะกับพี่พี่ท่าน
อ่ะ
ใช่รู้แต่ว่า Forza ถ้าลุย
มากกว่านะ
ถ้าลุยเข้ามันเข้าไม่ได้ไง
ใช่ใช่ ใช่ครับ โอ้ยอีกอย่างหนึ่งพี่ต้องมีหาข้อมูลไปแย้งเมีย เพราะว่า
อ๋อ ล้อหลังจะเล็กกว่าเนาะ ล้อหลังมันเล็กกว่าล้อหน้า
แต่ต่างอันอันนั้นได้ล้อซี่
ใช่ครับหลังสิบห้า
อันนี้ได้ล้อแม็ก
นี่สิบเจ็ด
ใช่
Street เออ Street กับ Adventure เอา
อันนั้น อันนั้นมันเจอ
ปั๊มหน้าเป็น Nissin นะครับอารมณ์เหมือนหกห้าศูนย์นะเนี่ย
ที่เขาเปรียบเทียบ
XA
โอเค
ไม่ผมผมบอกงี้ไง
ไฟหน้าก็สวยนะ
พี่เขาบอกว่ามีโจทย์อีกข้อหนึ่งที่เป็นปัจจัยหลัก
อันนี้ที่มันกระพริบมันเป็นที่ frame rate กล้องนะครับ
ถามเมีย นั่นแหละ
ที่จริงมันไม่ได้กระพริบนะ
ก็เลยว่า
ที่เราเห็นด้วยตาเราเนี้ย
อัน XA เคยขับ Forza ในยาง
ดูไปดูมาไฟหน้าเหมือนคลิกเหมือนกันนะ
เขาไม่บอก
feel
มี cruise control
ไฟหน้าเหมือนคลิกเลย
จะสบายกว่า แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับ
ใช่ไหม
XA กับ Forza ถามว่าลุยต่างกันไหม
คลิกเจ็ดห้าศูนย์
มันจะต่างกันที่ช่วงยุบของโช้คตัวนี้
XA เยอะกว่า
อันนี้ traction control นะครับ
XA XA อยู่ที่ 150 กับ
อันนี้เกียร์ว่าง
154 หน้าหลัง
อ๋อมีบอกด้วยว่าคนกำลังนั่งอยู่ครับอันเนี้ย
แต่ช่วงยุบตัวนี้จะ 120มิลนะจะต่างกันตรงนี้แล้วก็ 2 โหมดการขับขี่
อันนี้ถังน้ำมัน องศาตัวหม้อน้ำ
โหมดการขับขี่ตัว XA จะเพิ่มมาเป็น Gravel อีกหนึ่งโหมด ก็คือทางขรุขระตัวนี้จะไม่มีโหมด Gravel จะมี
ปั๊มใหญ่มากครับดูดิ
Standard Sport Rain User 2 นะครับ ตัวนั้นจะมี Standard Sport Rain Gravel User 2 นะครับ
การตก ก็มีมาให้
แล้วก็ส่วนที่ต่างกันอีกก็คือ
ปั๊มหลัง Nissin นะครับ
ตัวนั้นจะเป็นชิว manual คือเวลากระแทกมันจะพังยากกว่า
ท่อข้าง
แล้วก็ต่อมาส่วนต่างก็คือโช้คหน้าปรับระดับได้
เฮ้ย arm ก็สวยนะเนี่ย
นะครับมันจะมีที่ปรับระดับของโช้คหน้าได้ แต่ว่าตัวนี้ก็คือปรับจากข้างหลัง
อาร์เมเนียม
แล้วก็มันจะมีช่องลมให้อ่าลมเข้าตัวเราเยอะมากกว่า
โซ่โซ่
ตัวนี้คือมันจะเป็นทางเรียบ
อันนี้เป็นแบบขับโซ่นะครับจะไม่เหมือนกับอ่าพวก T-Max เนี่ยจะเป็นสายพาน
มากกว่าแล้วก็ตัดลมได้ดีกว่า Forza อ่าขนาดดิสเบรกหน้าจะใหญ่กว่า
อันนี้เป็นโซ่นะครับ
XADV
กดเบรกมาที่จมมาพี่
นะครับ ตัวนี้ดิสเบรกตัวนี้ดิสเบรกขนาดดิสเบรกอ่ะ310มิลครับ
อันนี้กากเครื่อง
ที่ใส่ที่ใส่อยู่สามสามศูนย์ใช่ปะ
กดมาไม่ตีลังกาเลยพี่ใส่สามสามศูนย์
สนามช้างไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วไม่ตี
แล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อะไรครับ สนามช้างไม่ตีอยู่แล้ว พี่จะยกล้อหลังอย่างเดียว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะไปขายแฟนได้แล้วก็คือโปรเจคเตอร์จะเป็นหลอดเป็นดวงวงโปรเจคเตอร์ แต่อันนี้จะเป็น LED มันดูหลอดไฟได้ครับ
เออแต่
อันอันนี้ไฟฟ้าไหมครับพี่
สนามช้างไม่เคยกดเบรก
อะไรนะครับ
ชิลไฟฟ้าไหมครับ
สามสามศูนย์นะพี่แต่ตอน
ไฟฟ้าครับผม
อ๋อไฟฟ้านะครับ
CBR พันอะมันก็เฉียดๆกันแต่จังหวะ
ผม ว่าว่าว่าจะเล่นชิวพลาสติกอยู่
จังหวะกดแบบ
นะครับ
ให้พี่เขากดให้ดูนะครับ
เทลเข้ามา
นะครับ
อืมกดกดได้แต่โค้งสิบสองนะเนี่ย
มันมันมันจะมีเมนูลัดครับเวลาเราจะกดชิวไฟฟ้านะครับ
โค้งสิบสองพี่ ล้อหลังลอยอย่างเดียว
อ่า มีเมนูลัดก็คือ
M4 ไหน M4 M4 กับ
พี่ต้องกด ค้างขึ้นอย่างนี้ครับ
M4 กับ ISC สิบเก้าใส่ตอนนั้นพี่พี่ใช้รถรุ่นอะไรที่เก้า
ค้างขึ้นเห็นไหมครับก็จะมีเมนูขึ้นแต่ว่าพี่ต้องปล่อยมือนะครับ แล้วก็
อ๋อครับ
แล้วไม่ขี่กับพวกไอเบลเหรอ
ค่อยกดขึ้นลงอีกทีหนึ่ง
ไปด้วยกันนะ
โอ้
นี่ครับ
เบล
นึกว่าทัวริงอะ
คนเจ้าชู้ไม่มีเบล
ก็เดี๋ยวเบลมึงแกมานั่นแหละ
ครับ มันมันจะสามารถจำค่าที่
ตอนแรกว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วฝนตกก็เลยช่างแม่งมา
ชิวเราอะ
ไปหาไปหามันอยู่เมืองเลยถือ
ชิวเราได้นะ สมมติว่าเราเรากดค้างไว้อย่างนี้แล้วเราปิดสวิตช์ครับ
รถคันนี้มาไม่ทันครับ ไปรอบที่แล้วไปหาอยู่มันมาอยู่มันเมืองเลย
อ๋
มันจะลง
มาไม่ทัน
อ
อัตโนมัติ
แล้วเวลาเปิดมันก็ขึ้นมาเท่าเดิมใช่ไหมครับ
มันก็ขี่ด้วยกันครับแต่รอบนี้ไม่ได้ไปสอนขับขี่ปลอดภัยที่นู่น
ใช่ครับ ครับ
แต่ที่เนี่ยผมหาอยู่แต่ไม่รู้ว่าแบบมีพื้นที่ไหนพอที่แบบลงไว้
เปิดใหม่ครับเปิดใหม่ ปึ๊บถ้าเราสตาร์ท
ให้สอนขับขี่ปลอดภัยนะมีลานกว้างๆให้สักหน่อยเนี่ย
มันนะ
เราต้องขี่ไปก่อนด้วยความเร็ว
ถนนมันไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะ
5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันถึงจะขึ้นมา
ลื่นด้วยไฟโบ
อ๋อมันจะขึ้นมาเองใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไหน
แต่ถ้าเราสตาร์ทยังไม่ขี่มันจะไม่ขึ้น
ที่ของแรกอะลื่น
มันที่อะไรนะคุณชมวิวหนองหานนะแต่มันไกล
ตัวนี้คือเบรกมือใช่ไหมครับ
ถนนก็โอเคนะ
Parking brake ครับเบรกมือแต่ถ้าโหมดขับขี่เนี่ย
Parking brake
บอกมันได้อยู่
ถ้าเราใส่โหมดอะไรไปก็แล้วแต่ถ้าเราสตาร์ทเข้ามาใหม่
ล้อหลังเริ่มแย่แล้ว
มันจะเป็นโหมด standard เสมอครับ
อ๋อ มันจะปรับมาเองเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น traction control traction control cruise control คันเร่งไฟฟ้า โหมดการขับขี่ซึ่งตัว traction control เนี่ย
ไม่เกมี
อะไรครับ
ไม่เกมี
เราต้องตั้งค่าในโหมด
นี่
user เท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะปิดนะครับ
ล่าสุด ล่าสุด
ก็
อ๋อโอเค
พร้อมกันคือ
คือมันจะมีโหมดนี้
พอฟอซ่ามากูว่าชนสองตัว
โหมด user
user
อ๋อมีเลนด้วย
อ่า มีเลนมี user หนึ่ง user สองครับ
ราคาต่างกัน
แต่ถ้าเวลาจะปิด traction ก็คืออยากจะเปิดตัวล้อฟรี
หมื่นห้าพี่
เราต้องเข้าไปในการตั้งค่านะครับโหมดนะฮะ
หมื่นห้าหมื่นห้า
กดมาครับปุ๊บ ให้มันเด้งออกมาเสร็จ
ไม่ได้
โอ้โห
แล้วไปที่ตั้งค่า
ล้ำมาก
ตั้งค่าเสร็จปุ๊บ เข้าไปฟังก์ชัน ฟังก์ชัน running mode แล้วก็ไป running mode อีกทีหนึงตัวนี้ user หนึ่ง user สองปรับ manual ได้ครับ power หนึ่งสองสาม power หนึ่งคือต่ำสุด power สองกลาง power สามแรงสุด engine brake ก็คือ engine brake เนี่ยเราสามารถปรับได้
อ๋อปรับ engine brake ได้ด้วย
บางคนอยากได้ไหลๆ
เอาอะไรวะ
อยากได้ขี่ไหลๆ engine brake ไม่เยอะ
มีเนาะเอา ว้าว
ไม่ชอบหัวทิ่มเราก็
ก็ปรับหนึ่งระดับใช่ไหมครับ
ปรับหนึ่งระดับ มันจะไหลไปเลยครับ
โอเค แต่ว่าถ้าถ้าสามนี่ก็คือแบบดึงเลยใช่ไหมครับ
แต่คือ ดึงสุด เพราะว่าเวลาเราใช้ความบางคนชอบความเร็วสุดๆ แล้วต้องการ engine brake เยอะๆ เพื่อชะลอรถช่วยนะครับก็
ใช่ครับใช่ต้องใช้ Engine Brake สูง
อ่า แต่คนบางคนไม่ชอบไงบางคนชอบแบบไม่ไหลก็ตั้งตามตามที่เราต้องการได้ ตัวนี้ดี ตัวดีก็คืออ่าอ่าความเร็วของการเปลี่ยนเกียร์
อ๋อ
บางคนชอบเปลี่ยนเกียร์ไวๆนะครับ ก็หนึ่งเลย
โอ้โห
บางคนชอบลากอ๋อจะเปลี่ยนเกียร์ช้าๆก็
ครับ
สองสามสี่ตามความ
อ๋อเราตั้งได้เลย
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัว T ก็คือ traction control torque control ถ้าถ้า Honda ก็จะเรียก torque
เข้าไป
อ่า ถ้าเป็นค่ายอื่นอาจจะเรียก traction นะครับ
อ๋อเป็น
แวะเข้าไปเล่นได้พี่
แต่ถ้าเราศูนย์นะครับ
นั่งร้านกาแฟชิว
ตัวนี้อยู่ user หนึ่งใช่ไหมครับ
ไปล่าสุดไปตอนไหนวะ
ครับ
ศูนย์เก้าป่ะไงที่เราไปกินกาแฟที่เราก็
ศูนย์ นะครับแล้วก็ปรับโหมดเมื่อกี้เรา
ดื่ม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 
user หนึ่งใช่ไหมครับ ที่เราตั้ง torque ศูนย์ไว้ ตัวนี้ก็คือ
สวยอยู่นะพี่ท่านเนาะ
ตัวตัวนี้ก็คือสถานะที่ปิด traction
สวยสวย
ใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อ นี่คือปิดแล้ว
ปิดแล้วก็คือเปิดตัวล้อฟรีหรือจะสไลด์ในโค้งได้เลย
ครับ โอ้โห
ครับประมาณ
แต่ดูจากยางนี่น่าจะไปซัดซัดแบบโหดๆมาแล้วครับคันนี้
ตัวนี้เขาไปขี่สนามช้างมาครับ
ๆแต่ ฝั่ง ECU สะดวกกว่าเลย
ประมาณนี้เนาะ อ่ะ
โอเคครับ
หมายถึงว่า
ถ้าแท็กถ้าถ้าถ้า
เวลาฉลาดกว่า
ปิดตัวนี้ parking brake
ก็คือเบรกเบรกล้อหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่ง
อ๋อขยับไม่ได้แล้ว
ก็ก็จะขึ้นตัว P park ตรงนี้
อ๋อ นี่นะครับ
สนามช้างผมไปยืน
อ่าแล้วก็สถานะ side stand นะครับ
โอเคครับ
ฟังอยู่
ปุ๊บนี่
ป้ายร้อยห้าสิบเอ็ด
เนี่ยก็จะ
ก็คือเราเอาขาตั้งลงนะครับ อันนี้คือเป็นแจ้งเตือนมาเลย
ไปเลยครับ
ใช่ครับ ก็คือ Forza จะไม่มีเนาะไอ
โคตรเนียนมาก
Forza สามศูนย์ไม่มีซึ่ง
แล้วพอมาลองขี่
บางคนจะสงสัยว่าไอ้ปั๊มเบรกบนปั๊มเบรกล่าง เห็นไหมตัวนี้
อ๋อตัวนี้เบรกมือนะครับ
ใช่ครับเบรกมือตัวนี้ก็คือปั๊มเบรกหลังปกติ
ก็ไปรออยู่
อ๋อ เบรกหลังทั่วไปที่เราเหยียบนะครับ
ครับผม
เอ้ย ไม่ใช่เราเบรกข้างบน
เบรกใช่ครับจะใช้มือ
ลง ผู้ทรงมันสวยจริงครับพี่
ได้ในความเร็วในระดับหนึ่ง
มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมครับ แล้วก็
คือ
cruise control cruise control แล้วก็ใช้ความเร็วได้ตั้งแต่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
มันก็เกียร์ได้ สองสามเกียร์เอาง่ายๆเกียร์เบื้องต้นใช่ครับ
อ๋อนี่คือล็อกคันเร่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับล็อกคันเร่งปั๊บสมมติว่ากดมันก็จะมีสถานะขึ้นอยู่นี่แบบนี้
พอพอได้รู้พอได้รู้ครับนิดๆหน่อย
อ๋อ
ๆ
นะครับ ตัวนี้ก็จะ
cruise control
อะไรครับ
สามารถปรับลดความเร็วของ cruise control ได้
วิวอะไรวิวล็อก
อ๋อ
แล้วก็ปล่อยมือขี่ได้เลย
ยากสุดใช่ไหม
ครับ
เบาะนั่งสบายแล้วยังล็อกคันเร่งให้ด้วย
ไม่ใช่ว่านี้เลย
ได้ครับ
ไปร่วมกันเลยใช่ไหมพี่ใช่ครับ
ถ้าถ้าถ้าสองเลนน่าจะพ้นอยู่
เฮ้ย อันนี้คืออะไรครับพี่ โอ้
USB ครับ Type C
USB-C
ปกติปกติจะมีมีฝาปิด
เออมี USB-C ด้วย
ปกติจะมีฝาปิด
ไงพี่ท่านเห็นยัง มันมีฝาด้วยใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ครับ ปกติจะมีฝาปิด แต่ว่าน่าจะปลิวไปกับสนามช้างไปแล้ว
เพราะสนามทางล่อเซนเซอร์เข่ากูหายแตก
ดูใต้เบาะยังเอ่ย ดูใต้เบาะยัง
ใต้เบาะดูครับพี่ดู
ดูแล้วเนาะสายน้ำมันก็ดูแล้วเนาะ
ยังครับใต้เบาะยังไม่ได้ดูเลยครับ
ใต้เบาะปั๊บ
อ๋อกดตัวนี้ใช่ไหมซีดนะ
ใช่ครับ
โอ้ มีไฮดรอลิกสองอันเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
รุ่นรุ่นถ้าอย่างรุ่น gen ก่อนหน้านี้จะมีแค่โช้คเดียว แต่ของ X X ADV มันจะมี
จบเลย เนียนกิ๊บ
USB อยู่ใต้เบาะ
อ๋อ
Forza จะมีข้างบน
XAD จะมีครับอ๋อ
อ่า X ADV จะอยู่ข้างล่าง
สลับกัน
ขนาดเบาะเท่ากันไหมครับ ใต้เบาะ
เท่ากันครับ 22 ลิตรครับ 22 ลิตรก็ นี่ประมาณนี้ แล้ว
ติดใบหนึ่งพอแล้ว
นี่จะเป็นคู่มือการใช้
ใบ
หรือว่าจะเอา
งาน
หนึ่งกำลังดีพี่
ซอนเตสไหมพี่เบาะใต้เบาะใหญ่ๆ
เนี่ย อันนี้
อ๋อ อ๋อนี่ที่ยึดกล้อง
อันนี้เขาน่าจะติด
ลืมไว้หรือเปล่า
ลืมไว้แน่เลย ของยูทูบเบอร์ท่านใดไม่รู้
ของลูกค้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่มันจะเป็นรถที่ฟลูเอนเซอร์เขาไปขี่
มันมันเป็นของ เอ่อไอ้พวก
พี่พี่ฝากประกาศหาแล้วกันฟูเอนเอ่อ
เอ่อ ของพี่แพรหรือเปล่าวะเนี่ยแพรอาวันอะ
โฟ เออแพรอาวันหรือเปล่า เดี๋ยวดมดูกลิ่นก่อน
เยอะ
อ่าใช่ influ ท่านใด influ ท่านใดลืมของไว้นะครับ
ครับโอ้อันนี้ก็ดีนะพี่เนาะมีตัวค้ำเบาะด้วย
อันนี้จะเป็นแบตครับมีมีแบตอยู่ตรงนี้นะครับมันจะใช้ตรงนี้นี่ครับคือแบตมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับรถรุ่นนี้
อ๋อแบตอยู่ตรงนี้ อ๋อ
เพราะว่ามันสตาร์ทด้วยแบต แต่ถ้าแบตอ่อนแบตอะไรเนี่ยมันจะมีปัญหาแบบว่าสตาร์ทไม่ติดเข้าเกียร์ไม่ได้อ่าก็คือมีปัญหาแบตละ
อ๋อ ก็คือเปลี่ยนแบตใต้เบาะได้เลย
ใช่ครับ ก็จิ้มแค่นี้ตึ๊ดตึ๊ด
อ๋อ
ครับ
ก็ถือว่าดีนะพี่มันยังมีใต้เบาะให้เนาะ
แล้วก็มันจะมีตัว
เครื่องมือใช่ไหมครับอันเนี้ย
คือ มันจะเป็นเครื่องมือคือมันจะมีแบบว่าในกรณีที่เราลืมลูกกุญแจ
มันจะหายไหมอะพี่ถ้ามีอย่างเงี้ย
ถ้าลืมลูกกุญแจเนี่ยอันนี้สำคัญ อันนี้เป็นรหัสนะครับ
อ๋อ โอ้
ซึ่งพี่ต้องถอดตรงนี้ออกมาแล้วก็จะมีตัว
โอ้โห
ก็เรียกว่าขั้วตรวจสอบ
อุปกรณ์เยอะมากอะ
มีขั้วตรวจ นะครับขั้วขั้วตรวจสอบก็คือมันเปิดได้โดย
โอ้โหหกเหลี่ยมก็มี
อ่า นี่ตัวนี้ตัวดึง
อ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่านี่อันนี้จะเป็นขั้วตรวจสอบกรณีลูกกุญแจรีโมทหาย
เอาไว้ตรวจสอบ อ๋อ
แล้วก็ต้อง
มี G code ได้ด้วย
แล้วก็ต้องใส่จี้โค้ด
ต้องมีอยู่แล้วสิ
อ๋อ
เหมือนเหมือนรถ
เอารถเรามีไหมพี่
PC อง PCX อะไรพวกนี้
ไม่มีมีใช่ไหม
ซีเล็เท่านั้น
ตัวนี้
แปลกเลยอะ
รู้ไหมครับว่าอะไร
เอาไว้ปรับโช้คใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ต้องต่อแบบนี้
อ๋อ มีที่ปรับโช้คให้ด้วย
แล้วก็อยู่ข้างล่าง
เอ้ยอันนั้นมัน MT พันร้อยหรือ NX พันร้อยนะ
อ๋อ เป็นเคียวนะครับ
ใช่ครับ
คล้ายๆ พวก Öhlins นะอันเนี้ย ประมาณนี้เลย
แล้วก็ประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวห้อยหมวกกันน็อก
อันนี้
แต่เขาจะมี
ไว้ล็อกหมวกกันน็อก
ไปห้อยหมวกกันน็อกปุ๊บเอาหมวกใส่นี่แล้วก็ตัวนี้แล้วก็หาที่เกี่ยว
อืม
ห้าร้อยอย่าทำเลยครับ
แถวนี้แหละ
สรุปเขาเอากรรไกรตัดสายเอา
อัพโหลดค่าไปสามร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ใช่
ประมาณนี้
ตอนนี้
โจทย์ก็คือเมียขับได้
ขอบคุณนะสบายใจขึ้นเยอะ
อืม
คนไทยเป็นอะไรกัน
เนี่ยขับได้ Forza ครับ
แต่ถ้าหมวกหลักร้อยหลักอะไรไม่แพงมากก็ใส่ได้
Forza กับ XA Forza XA Forza ต่ำกว่าอีกอย่างหนึ่ง
ก็ให้มาครบๆนะครับ เครื่องมือพี่เขาก็ให้ดูเมื่อกี้มีที่ปรับโช้คด้วย
พี่ถ้าพี่ไม่อยากลงแปดให้ MK เผื่อเผื่อเวลาเมียขับไม่รู้
ปกติเดี๋ยวนี้รถเล็กไม่มีแล้วนะ
ไอ้นี่ก็
รถเล็กไม่มีแล้วนะแบบนี้
โอ้โห
เด้ง
เขาไม่แถม
งานดีนะเนี่ยพี่
ไม่แถมแล้วโอ้โอ้โอ้
รถเล็กไม่แถมแล้วนะ
แปลกเลยแค่น่าจะนอนด้วย
อ๋อ
ใช่
ไม่แถมครับไม่แถม
เป็น option ที่ต้องกดเพิ่ม
ใช่ใช่ ต้องซื้อเพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไอโฟนอ๋อลืมลืมอันนี้เป็นเกียร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ Paddle Shift เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นโหมด
อ๋อ
manual ได้
ตึบตึบอันนี้
up
ขึ้น อันนี้ลง
down
แง่งแง่ง
มันจะเป็นอย่างนี้นี่
แง่ง
มันวะไม่เกิดไหม
เดี๋ยวให้ดูก่อนวิธีการเข้าเกียร์
เอาไง
วิธีการเข้าเกียร์ใช่ไหมครับ เวลาสตาร์ทนะครับ ไฟแดงๆนะครับ ไม่ต้องสนใจถ้าถ้าไม่ติดขณะขับขี่ แสดงว่าปกติ สมมติว่าสตาร์ทจะดับเนี่ยนี่ครับ
อ๋อ
การเข้าเกียร์ถ้าขาตั้งไม่เอาเข้าใส่ไม่ได้
อ๋อ มันจะใส่เกียร์ไม่ได้เลย
นะครับเกียร์ว่างเบิ้ลได้นะครับ
เครื่องล็อกเดียวกัน
แล้วก็
ทุบก็ไม่ยุบไม่เท่า
เวลาจะเข้าเกียร์เอาขาตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์มันจะมีเสียงดังนะครับ
โหมดการขับขี่ XA ได้เพิ่มหนึ่งตัว
ปัก อ๋อ
ดังเบากว่าเดิม ดังเบากว่า gen เดิม
ได้ gravel เข้ามาอีก
ตัวนี้เห็นไหมครับมันจะมีบอกสถานะเกียร์ข้างบนบอกสถานะขับขี่ ถ้าพี่กดตรงเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งจะมีคำว่า
ถอดเนี่ย M4 มันก็จะมีโปร
D กับ N
ก็ถอดไว้
ใส่เกียร์ไปปุ๊บจะขึ้น M ก็คือ
M manual
manual
โอเคครับ
พี่สามารถเข้าเกียร์ฝั่งซ้ายมือได้เลยบวกลบ
ใส่ M4 มานี่ผมแบบ
แต่
พี่ครับเชิญบิ๊กบิ้งเลยครับขอถ่ายคลิปหน่อย
เกียร์หนึ่งพี่ขึ้นสองขึ้นสองเลยไม่ได้ มันต้องสัมพันธ์กับความเร็วของพี่ด้วย เวลา change เกียร์พี่สามารถ change ได้เลยนะฮะ
ช่วงนี้กำลังแบบทำกับขับเฮาด้วยครับพวกผมเริ่ม้ทำกับขับเฮาคือแบบ
เวลาบวกก็บวกโอ ล็อกคันเร่งเหมือนเหมือนอีคันเมื่อกี้เลย
ลูกค้าแต่งเต็มๆหน่อย
แต่ตั้ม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 ได้เลย
หรือไม่ก็แบบ feeling แบบ
แต่ถ้าพี่คาเกียร์อยู่แล้วลืมเอาลง
ตัดสินใจออกออกมาแล้วแต่งเลือกใช้เพราะอะไร
ลืมใส่เกียร์ว่างพี่เอาขาตั้งลงปุ๊บ
อ๋อมันจะดับทันที
เพราะอะไรเงี้ยเอาไปถ่าย
ดับ
โ
นั่งคุย
ทันที
อเคครับเข้าเกียร์
กันที่แบบ
N ให้เลย
อยู่บิ๊กบิง
มันเข้า N ไวกว่า gen ที่แล้วนะครับ
โอ้เร็วมากพี่
gen ก่อนๆหน้านั้นมันจะปุ๊บแกลกแต่เนี้ยคือปุ๊บว่าง
แต่ตอนนี้เรื่องของขับ
เมื่อ
เรียบ
เฮาครับ
กี้เราใส่เกียร์หนึ่งไว้เนาะพี่เนาะแล้วเราเอาขาตั้งลงดับปุ๊บไปเลย
ใช่ครับแล้วขาตั้งลง ดับ
แล้วก็เกียร์
ดับเลย
N
ใช่ครับประมาณนี้
อืม เอาละครับ พี่ท่านจะเอาคันไหนเนาะแบบนี้
เอาวิธีล็อกคอไหมครับ วิธีล็อกคอก็มี ล็อกคอก็ ปิด
ผม
ปิดหักซ้าย
อ๋อนี่ล็อกคอ
แล้วก็ค้างไว้
ถ้าไปทัวริ่งไม่ใช่จะโดนในยามาฮ่ารถไกลเหรอ
ติ๊ดติ๊ด อ๋อนี่คือมีกันกันขโมยด้วยข้างในรถนะครับพี่
ใช่ครับล็อกคอ แต่ว่าสัญญาณการขโมยไม่มีเหมือน Forza ครับ ไม่มีต้องซื้อเพิ่มครับกล้องก็ไม่มีนะ
อ๋อ ต้องซื้อเพิ่ม
กล้องซื้อเพิ่มนะครับ
เอ๊ะแปลกๆนะ
วิธีปลดวิธีปลดล็อกคอก็กด ถ้าแต่เราเราต้องมี
ไอ้กุญแจนะครับ
รีโมท อยู่ในระยะสองเมตรนะครับก็คือกด
อ่าโอเคครับ อืม
แค่นี้ครับ
กดแค่นี้
ทุกวันนี้แค่ปลายนิ้วครับ